นี่ค่ะ เราก็จะมีซีฟู้ดไว้ทานแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ ใกล้จะถึงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วนะคะ วันนี้อุ๋ยเลยมีสูตรน้ำจิ้มมาฝากค่ะ เก็บไว้ทานคู่กับกุ้งย่าง ปลาหมึกย่าง ปลาย่าง หรือจะเป็นหอยแครง หอยแมลงภู่ก็สามารถใช้น้ำจิ้มสูตรนี้ได้นะคะ ทำเก็บไว้ค่ะ เราก็จะมีน้ำจิ้มอร่อยๆเก็บไว้ทานได้ตลอดปาร์ตี้นี้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะใส่น้ำนะคะ น้ำสะอาดค่ะ ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ครึ่งถ้วยนะก็ 125 ml นะคะ ครึ่งถ้วยตัวนี้ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ 100 กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย ผงปรุงรสค่ะ 1 ช้อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำขึ้นตั้งไฟกันค่ะ เปิดแก๊สค่ะ คนจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายค่ะ ให้หมั่นคนนะ เดี๋ยวน้ำตาลทรายนะ จะไหม้นะคะ คนให้ละลายก่อนเลยค่ะ เราใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ รอให้เดือดค่ะ เมื่อเดือดแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้องให้เดือดจัดเลยนะคะ เราค่อยปิดแก๊สค่ะ เมื่อเดือดแล้วปิดแก๊สเลยค่ะ พักไว้ให้เย็นนะคะ นี่ค่ะ ช่วงที่เรารอนะ เรามาดูส่วนประกอบตัวอื่นเลยค่ะ รากผักชีค่ะ 2 ต้นนะ อุ๋ยจะใช้ทั้งต้นเลยค่ะ แล้วก็หั่นให้เขาเล็กลงหน่อยนะ เตรียมเครื่องปั่นเลยค่ะ ใส่รากผักชีลงไปเลยค่ะ พริกจินดาค่ะ สีเขียว 100 กรัมค่ะ 1 ขีดนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกแดงจินดาแดงค่ะ 30 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กระเทียมค่ะ 50 กรัมนะ แล้วให้เติมค่ะ น้ำที่เราต้มนะ ต้องพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาที่เราจะใส่นะคะ อุ๋ยจะใช้ค่ะ ครึ่งถ้วยนะ ครึ่งถ้วยตวงค่ะ 125 ml ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ครึ่งถ้วยนะคะ น้ำมะนาวค่ะ อุ๋ยจะใส่น้ำมะนาวนะคะ 1 ถ้วยตวงค่ะ 250 มิลลิลิตรนะคะ ตัวนี้ 1 ถ้วยตวง อุ๋ยแนะนำนะ ถ้าจะทำซีฟู้ดให้อร่อย อุ๋ยแนะนำเลยเนาะ ให้ใช้เป็นมะนาวที่เปลือกเขายังสีเขียวอยู่เนาะ จะได้หอมนะ ถ้าเปลือกเหลืองแล้วอะ่ะ ให้นำไปใส่แกงจะดีกว่านะคะ ถ้าทำยำ ต้มตำ น้ำจิ้มให้ใช้เป็นสีเขียวค่ะ จะหอมนะคะ เทลงไปเลยค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ 50 กรัมค่ะ แล้วเราก็ปั่นเลยค่ะ เวลาปั่นนะ อย่าปั่นจนพริกเขาละเอียดมากนะคะ ให้ปั่นพอหยาบๆค่ะ นี่ค่ะ เวลาปั่นนะ เราอย่าปั่นจนละเอียดค่ะ เราปั่นแค่พอหยาบๆแบบนี้นะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้แล้วนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ น้ำจิ้มสูตรนี้นะอุ๋ยก็จะให้เป็นเปรี้ยวอมหวานนะ เปรี้ยวนำหวานตามนะ สูตรนี้นะคะ สามารถจิ้มได้หลากหลายเมนูนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เมนูก็จะมีรสชาติออกเค็มอ่อนๆแล้วเนาะ เราก็ทำน้ำจิ้มไม่ต้องรสชาติออกเค็มค่ะ ให้เป็นเปรี้ยวนำอมหวานนะคะ นี่ค่ะ เราก็มากรอกใส่ขวดกันเลยนะ เก็บไว้ค่ะ แช่เย็นช่องธรรมดานะคะ สามารถเก็บไว้ได้ 1 อาทิตย์ค่ะ นี่นะคะ เราก็หาขวดค่ะ แล้วเราก็กรอกนะ ตอนกรอกค่ะ พยายามคนๆเขาหน่อยนะ พริกเขาจะได้ลงไปพร้อมกันนะ เราก็เทลงไปเลยค่ะ สามารถแช่ตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ได้ 1 อาทิตย์ค่ะ แต่ใครอยากจะเก็บไว้เป็นเดือนนะ ให้ใส่ช่องแช่ฟรีซไปเลยค่ะ พอเราแช่ช่องฟรีซนะ เขาก็จะแข็งเนาะ แต่เวลาจะทานเราก็แค่ออกมาให้เขาละลายน้ำแข็งเองนะ เราก็ทานได้ค่ะ เสร็จแล้วนะ เราก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมีซีฟู้ดไว้ทานแล้วนะคะ สำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดของอุ๋ยก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ